สปา สปา นอนสบายเลย
พนักงานอาบน้ำหมา ไหนมาดูหน้าพนักงานหน่อยดิ พนักงานอาบน้ำหมา มาดูหมาค่ะ นี่ไม่มีอีกแล้วนะ บอกตรงๆ รับประกันว่าไม่มีหมาที่ไหนฟินได้เท่านี้ บอกตรงๆ ไม่มีอีกแล้ว มีที่นี่ที่เดียว สปาค่ะ สปา อ๋อ นวดค่ะ เต็มที่ค่ะ นี่ขนาดเจ้าของหมาไม่ค่อยมีเวลาแล้วเนี่ย ดูค่ะ